ขอให้ทุกคนสามารถที่มาโดยอิสระ
อ่าฮะ
ที่จะให้สอบปากคำได้เพราะฉะนั้นหนังสือนี้จึงไม่ได้ส่ง
อ่า อ่าแต่ที่ผมได้มานี่
อันนั้นผมไม่ทราบ
อ่าไม่ทราบเรื่องคุณนะ
นะถูกไหมครับ
ออกเลขเซ็นชื่อเรียบร้อย คุณส่งไม่ส่งผมไม่รู้แต่ผมได้มาเนี่ยนะ
ผมไม่ได้ส่งครับ
เออ มันออกทีวีด้วยคุณ
มันมีเจ้าหน้าที่เซ็นครับ
นะ หนังสือที่คุณไม่ได้ส่งมันออกทีวีด้วย
ผมไม่ได้ส่งนะครับ
เข้าใจไหมอ่ะ
ผมไม่ได้ส่งครับ
คุณไม่ได้ส่งแล้วผมได้ได้ไงอ่ะ
ก็เรื่องของท่านนี่ฮะท่านได้มาทางไหนท่านได้มาทางไหนแล้วครับท่านได้ทางไหนแล้วครับผมไม่ได้ส่ง
เออ เออ ผมได้จากทีวีคุณ
ผมไม่ได้ส่งผมไม่ได้ออกทีวี
เออ
ผมก็ถืออยู่ในแฟ้ม
อาแค่นั้นแหละคุณฟังคุณตอบคำถามผมเอาภาคห้ารายงานมาฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ถึงมาถึงอบตเนี่ยรายงานมา
จาก
ใครจะรายงาน
จากอบตนี่คือเขาออกทีวีเราเห็นว่าอ้าวมันมาโยงเกี่ยวกับเรื่องที่เราสอบ
ครับ
ก็ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์แล้ว
ผมไม่ได้ขู่คุณ
ท่านขู่ผม
ผมขู่ยังไงอ่ะ
ท่านเสียงดังอยู่เนี่ยแล้วผมบอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้จับตัวทำไม
เอาเสียงดังไม่ใช่ขู่เอาพอพอเอาไป อย่าอย่าไปยุ่งเขา
คุณจับตัวผมทำไม
อย่าอย่าอย่าไปยุ่งเขาอย่าไปยุ่งเขา
คุณจับตัวผมทำไมคุณทำอะไรผมไม่ได้ขู่แล้วผมก็บอกว่าผมไม่ได้ยื่นผมเตรียมมายื่นแต่พี่น้องผมเนี่ยที่เขาเป็นอบตเขาบอกว่าเขาจะมาหรือไม่มามันเรื่องของเขา
อ่า อ่าโอเคนะ
เขาไม่มีทนายหรอกครับท่านก็จะยันให้ผมส่งอยู่ได้โอ้โธ
เขาก็ผมได้มานี่คุณเนี่ย
อ้าวก็ผมไม่ได้ส่งให้ท่านกับมือที่ไหนอะท่านไปเอามาจากไหนก็เรื่องของท่านดิ
อ่าอ่า อ่างั้นจบงั้นจบ
อย่ามาโยนตัวกู
อ่างั้นจบ อันที่หนึ่งนะเขายืมเงินไปเท่าไหร่ชี้แจงเนี้ย ดูดิเจ้าที่ดูดิ